สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องการประชาสัมพันธ์ ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า การประชาสัมพันธ์เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง ที่สำคัญและจะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับหน่วยงานหรือองค์กรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยต้องการความเชื่อถือ ความไว้วางใจ รวมทั้ง การมีทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงานหรือองค์กรนั้นๆ ต่อ บุคลากร หรือกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการสื่อไปถึง ซึ่งวันนี้เราจะมา ทำความเข้าใจว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ย มันคืออะไร มีความสำคัญอย่างไร และมันมีจุดประสงค์อย่างไร ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดประสงค์เพื่ออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาดูกันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูกันในเรื่องของความหมายของมันก่อน ความหมายของการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันหมายถึงการติดต่อสื่อสารระหว่างองค์กรไปสู่สาธารณชน หรือกลุ่มเป้าหมาย รวมถึง การที่รับฟังความคิดเห็นและ ประชามติจากสาธารณชนที่มีต่อองค์กร ทีนี้เรามาขยายความครับ ในความหมายในข้อนี้ เขาหมายความรวมถึงการที่ องค์กรเนี่ย ทำการส่งสารติดต่อสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายหรือสาธารณชน แต่ทั้งนี้นั้นมันจะไม่จบเพียงแค่นั้น มันจะไปต่อในเรื่องว่าสาธารณชนเองก็มีการโต้ตอบกลับในการส่งสารนั้นหรือการประชาสัมพันธ์นั้น ซึ่งเราจะเห็นได้จากตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่น การที่ตำรวจเนี่ย ได้ทำการประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆ ให้แก่พี่น้องประชาชนให้รับรู้รับทราบเนี่ย ถ้าเกิดตำรวจประชาสัมพันธ์เปล่าๆไม่มีการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ทำการตอบข้อความกลับ หรือไม่มีการมาทักท้วง เอ๊ะ อันนี้หมายความว่าอย่างไร อันนี้ ทางเจ้าที่ตำรวจต้องการอะไร ทำไมถึงออกอย่างนี้ นี่คือการโต้ตอบกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะถือว่าเขารับสารเรา ซึ่งการประชาสัมพันธ์เรานั้นเนี่ยได้ผล ทีนี้ เราจะมาดูกันในเรื่องที่2ครับ คือเรื่องของความสำคัญของมัน ความสำคัญของการประชาสัมพันธ์เนี่ย ผมจะขออนุญาตยกคำกล่าวของท่านรวิวงศ์ศรีทองรุ่งนะครับ โดยท่านกล่าวไว้ว่าการประชาสัมพันธ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่มีต่อการเอื้ออำนวยให้เกิดการเข้าใจกัน และร่วมมือกันจากทุกฝ่าย เพราะมนุษย์เนี่ย ยากที่จะประสบความสำเร็จได้จากการทำงานเพียงคนเดียว โดยปราศจากการยอมรับความเข้าใจ และ ความสนับสนุนร่วมมือกับผู้อื่น คำกล่าวของท่านเนี่ยผมเห็นได้ชัดเลยเพราะว่า ถ้าเกิด เราไม่ได้ความช่วยเหลือความสนับสนุนความร่วมมือ งานนั้นจะไม่มีทางสำเร็จแน่นอนครับงานใดๆในโลกนี้หากเราไม่ทำการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมจะขอยกตัวอย่างจาก ตัวอย่างข้อแรกที่ผมได้กล่าวไปไว้ก็คือการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ เราจะเห็นได้ว่าหากตำรวจเนี่ยทำงานอย่างเดียวไม่มีการได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่นๆไม่ว่าจะ ทางหน่วยงานอื่นๆหรือจากประชาชนตำรวจจะทำงานยากลำบากและอาจจะไม่สำเร็จด้วยซ้ำ ตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมุติตำรวจเนี่ยต้องการไปจับยา ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ถ้าตำรวจไม่ทำการสืบสอบก่อนก็จะไม่รู้ว่า ยาอยู่ คนขายเนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหนของส่วนหมู่บ้านหรือชุมชนนี้แล้วจะรู้ได้ไง ก็ต้องจากคนในชุมชนนั่นแหละที่เขาจะรู้ว่ายานั่นน่ะหรือคนขายยานั้นน่ะอยู่ที่ไหนอยู่โซนไหน ซึ่งการที่ตำรวจจะต้องไปประชาสัมพันธ์เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยรับทราบถึงโทษภัยยาเสพติดและการที่เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เนี่ยการประชาสัมพันธ์นั้นเนี่ยและการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยตอบรับกลับมาถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จในการประชาสัมพันธ์นั่นเองครับ ทีนี้มาในหัวข้อที่3ครับหัวข้อที่3เนี่ยผมจะมาคุยในเรื่องของจุดประสงค์ การประชาสัมพันธ์ของมันเนี่ยจุดประสงค์จริงๆของมันเนี่ยคืออะไรจุดประสงค์ของมันเนี่ยก็คือการโน้มน้าวจิตใจของประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายให้มีทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงานหรือองค์กรหรือการให้บริการนั้นๆทีนี้เราตั้งคำถามว่าทัศนคติที่ดีเนี่ยคืออะไร ทัศนคติที่ดีเนี่ยก็คือการมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องที่จะส่งผลให้มีความรู้สึกที่ดีและมีพฤติกรรม ที่เป็นการสนับสนุน หรือร่วมมือ เอาครับเราจะจากที่เราอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ยที่ว่า ถ้าตำรวจประชาสัมพันธ์ไม่ดี สมมุติประชาสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่โอเคกับสารนั้น รู้สึกไม่ชอบ อาจจะด้วย การประชาสัมพันธ์ที่ล้มเหลว หรือ การ ทำงานโดยไม่มีความจริงใจ ประชาชนอาจจะมองภาพลักษณ์ในองค์กรตำรวจเนี่ยแย่และอาจจะไม่ให้ความร่วมมือใดๆในการทำงาน ซึ่งนั่นก็จะทำให้การทำงานของตำรวจเนี่ย ยากและ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ ทีนี้ การที่ตรงกันข้ามถ้าเกิดเขาชอบเรา มันมีหลักการหนึ่งครับที่ว่าที่ทางอาจารย์ผมเองเนี่ยท่านเคยกล่าวไว้ว่าการที่เราจะไปประชาสัมพันธ์เนี่ยหรือการชุมชนสัมพันธ์เนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องคือถ้าเราทำให้เขาชอบได้ เมื่อเขาชอบเราเขาก็จะเชื่อเรา และเมื่อเขาเชื่อเราเขาก็จะช่วยเรา ทีนี้ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราทำให้ กลุ่มเป้าหมายหรือ ประชาชนเนี่ยที่เราต้องการไปประชาสัมพันธ์เขาเนี่ยเขาชอบเราได้ เมื่อเขาชอบเราแล้วเขาก็จะเชื่อเรา พอเขาเชื่อเรา เขาก็จะช่วยเราในการดำเนินงานต่างๆให้มันดำเนินการไปได้ง่ายยิ่งขึ้น ครับ ผมก็ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของความหมายความสำคัญและวัตถุประสงค์ของมันแล้วทีนี้ผมจะมาเสริมเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนยุคสมัยก่อนยุคสมัยก่อนเนี่ยการประชาสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดจากการที่อาจจะมีการประกาศ ในสมัยก่อนตามหมู่บ้านก็จะมีประกาศก็จะมีแผ่นแปะใบประกาศประกาศจับประกาศ สัมพันธ์นู่นนี่นั่นจากหน่วยงานใดองค์กรมีนั่นมีนี่แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับก่อนแล้ว ปัจจุบันนี้เนี่ยบุคคลเนี่ยเข้าถึงข่าวสารได้ง่าย รวดเร็ว ซึ่ง การที่โดยมากก็เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าในชีวิตปัจจุบันเราเนี่ย เรามักจะเสพ งานเสพข่าวสารต่างๆจากสื่อโซเชียลออนไลน์ ไม่พ้น Facebook Twitter Instagram YouTube พวกนี้ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ค่อนข้างจะ รวดเร็ว ซึ่งหากเรามีความมุ่งหมายจะประชาสัมพันธ์เนี่ยผมจึงแนะนำว่าให้เราประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Facebook เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีผู้ใช้ค่อนข้างเยอะ Twitter Instagram พวกนี้ครับคนจะใช้ค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ขอให้ท่านมั่นใจในเรื่องของความถูกต้องของสารที่ท่านจะส่งไปเพราะในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยการส่งข่าวสารไปเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากเมื่อมีการผิดพลาดอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยอาจจะลำบากได้ในภายหลังในการแก้ไขให้มันถูกต้อง ครับ วันนี้ก็ขอจบการสนทนากันนะครับสนุกๆในหัวข้อเรื่องการประชาสัมพันธ์ไว้มีโอกาสหน้ามีเหตุการณ์ใดๆเราจะมาคุยกันอีกผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมแน่นอนครับขอบคุณครับ